ไม่ใช่ครับ คุณกำลังดึงพลาสติกมันขึ้น คุณจะต้องดันไดอะแฟรมตรงนี้เหมือนกับสูบเข็มฉีดยาให้เกิดสุญญากาศและอากาศจะเข้าไปที่ถึงขั้วปอดล่างครับ เป็นการใช้ปอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถูกต้องครับ หายใจออก หายใจเข้าครับ หายใจออก หายใจเข้าครับ โอ้ ถูกต้อง ดัน โอ้โห นี่ คนนี้มีพลังภายในท่านที่หนึ่งนะครับ ดัน โอ้โห ยอดมากครับ หายใจอย่างนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้อาชีพทหารเปล่านะ หายใจเข้าครับ หายใจออกครับ หายใจเข้า ดัน หายใจออก หายใจเข้า ดัน หายใจออก หายใจเข้า ดัน หายใจออก หายใจออก ดัน อ่า อันนี้ภายในไม่ถึงนะครับ ภายในไม่ถึงนะครับ ต้องไปฝึกนะครับ